เช่นเคยครับ มา
ต้องบอกว่า
กำลังจอดรถฮะ
FC บอกว่าแต่งนั่งทำครับ
ครับสวัสดีครับ มาแล้ว มา จะไม่มามันก็ไกลอยู่ก็เลยต้องมา โอ้ ก็ นี่ครับไปเร็วอยู่ตรงไหนที่มันผุตรงไหนที่มันนั่นก็ไปเร็วอยู่ครับนี่ ปะแล้วก็ปะพื้นแล้ว แล้วก็เป่าเอาแก๊สเป่าเคาะตรงนี้เรียบแล้ว นี่ครับ ช่างสิงห์วันนี้อยู่คนเดียว
ครับเขาเพิ่งไปวังโดโรที่เที่ยงนี่
อันนั้นแบบไหนปะแล้วบอก ปะ
บอกครับ
ตัดออก
ตัดออก แล้วค่อยจิปะ ที่เรียกว่าจะทับเลย มันบ่คือ
อ๋อ ได้ขายเหยียบใหม่เลย แต่ฝั่งซ้ายมันไม่มีเนาะ แต่ก็ซื้อมาสองข้างเลย
นี่อันนึงอยู่ผมด้านโทรศัพท์
อันนี้โอ้อันนี้บัง ไอ้บังโคลน นี่ รื้อกระจายครับ
มันกลางค่าย
รื้อ ไอตอนแรกก็ว่าจะไม่รื้อพอไปไปมามารื้อกระจายเลยตอนนี้
รื้อกันหมดเลยหมดเลย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ จะเอาเบาะเอาอะไรลงเอาพรมลงมาหมด <laughs> โอ้ โอ้ดูช่างเหลาเขาเคาะเขาเอามาเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เริ่มใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว คือบ่ตัดแผ่นใหญ่เลย เนี่ยตรงมันก็ผุมาถึงนี่เลยเด้ ให้ตัดแค่นั้น
ผมว่าจะตัดแตะมองพูดแล้ว
นี่นะ
มันจะได้บ่โดน
มงนี่แล้ว ไอ้เชื่อมนี่มันเชื่อมไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก ตัดมานี่เลย นี่ ตัดแผ่นใหญ่แล้ว
ง่ายเลยนะ
เออปะง่ายเนาะ ตัดใหญ่แล้วปิดง่าย
ปิดง่าย
ตัดนู่นเลยแหละตัดปูดใหญ่มานี่เลยแหละตัดมาเนี่ย มาถึงนี่เลยอะ ปะผุ ช่างสิงห์ปะผุ
โอ้ มีดใส่กับบ่มี ไม่พูดหรอก ตัดตรงนี้ เดี๋ยวจะว่ามางมแต่อยู่ตรงนี้ไม่เสร็จสักที
อืม
น้อยมองได้ปูปลามองน้อยๆปลาไงจะเลยวะงมแต่ตรงนี้
ทำไมมันแตกเนาะสีบางๆเนาะ
มันก็เล็กเลยครับ
ฮะ
เล็กเลย มันก็โดนละมั้งผมว่า
อะไรโดน
ขี้โปะ แต่จะโดนเลยละจอดตากแดดตากแดด
จอตากแดดตากฝนไว้
ครับเหล็กมันฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันก็
นั่นแหละ อืม
คือว่า เสียความร้อน เชื่อมยัง ต้องไปตีทางนอกไหม
หืม
เชื่อมยังนะ ก็ต้องไปตีไปทางนอกไหมคือเกี่ยวใช่หรอใช่หรอ ไฟแช็กไปใส่ ใส่อยู่ผู้เดียวโอ้
ใส่อยู่ผู้เดียวก็หาอยู่ผู้เดียวเนาะ
พื้นเหยียบไปใช่หรอ
มันก็มีอันนั้นปิดด้วยด่ะมีพรมอันนั้นมาปิดอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ไม่ว่า
อืม
เป๊ะเป๊ะคือเก่าก็สิ
บ่แม่นรถใหม่ดิ เอาหยังมากมาย
มันซ่านะ
อืม
มันซ่า แก๊สมันบ่ได้ เดี๋ยวขึ้นนี่ก็ลดอยู่ ไอ้หัวแก๊สยังบ่ดีดอก ซื้อแล้ว มันหนาต่างกันนะ
ฝั่งขวาด้วยป่ะ
ครับ
ฝั่งขวาด้วย
ฝั่งพุ้นนำ ฝั่งคนเหยียบผม
อืม
คนขับ มันบ่ทันได้เปิดพวกหมอเหยียบผู้หลายปานใด ตัวลากลงผู้ละยิบละยิบแผ่นเลย ให้ไปด้วย ตู้ ตู้ ใส่น้ำ เสียงเปลี่ยนเลย ไผแท้เลยนี่ เนาะ ไปเมื่อกี้โอ้
ปะผุ ปะผุแล้วก็
ว่าให้โทรหาตาชายอยู่รถส้วมติด
ขัด ใคร
ไอ้จักเพิ่นโทรหาไปแล้วโทรหาตาชายให้มาขับรถ ดึงรถส้วมหน่อย
โอ้มันไม่ติดหรอกแค่นั้นแค่ไอ้นั่นมันก็ขึ้นแล้ว ก็มันจะไปติดอะไร มันก็อยู่กับเสา
ก็ เลยว่ามันต้องทายออกเลย
อืม
แต่บ่ทายออกกันนะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม